วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งค่ะ ไอติมค่ะ ก็ใน episode นี้นะคะ เราก็จะมาติว TOEIC Part หก Text Completion กันค่ะ ซึ่งใน part นี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบแบบ cloze test นะคะ ก็คือแบบทดสอบแบบเติมคำนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารข้างล่างนะคะเราไปติวกันเลยอ๋อเกือบลืมไปค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดู TOEIC Practice Test หนึ่งนะคะ ติมทำเฉลยไว้ สี่สิบหก ข้อละเอียดมาก สามารถคลิกดูตรงนี้ได้เลยนะคะ และก็ตอนนี้ทางช่องเรามีเพจแล้วนะคะ ชื่อว่าเพจ Facebook ติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษใน Daily Life นะคะ แล้วก็การเตรียมสอบ TOEIC ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปติวอัพคะแนน TOEIC กันเลย Let's get started! ก็สำหรับในการทำ part หกนะคะ ก็จะเป็นแบบ cloze test เนาะหรือว่าแบบทดสอบเติมคำนั่นเองเนาะก็จะเป็น passage มาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี blank มาให้เราเติมเนาะว่าตรงช่องว่างเนี่ยมันควรจะใช้ไวยากรณ์คำศัพท์หรือว่าโครงสร้างอะไรนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราควรที่จะต้องอ่านทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของช่องนะคะ อย่างเช่นข้อ สามสิบเก้า เนาะก็การที่เราแบบสมมติว่ามี blank ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะอ่านทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบริบทในการช่วยหา keyword เนาะมาตอบในข้อนั้นๆได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งพอแบบจบประโยคแล้วก็หยุดอ่านนะคะ แบบบางทีเราควรจะอ่านต่อไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้บริบทรอบๆเนี่ยเป็น keyword สำหรับตอบข้อนั้นๆนะคะและที่สำคัญนะคะก็ในการสอบ TOEIC เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดเวลาเนาะเราก็จะใช้วิธีการอ่านไปแล้วก็ทำไปเลยนะคะ จะได้ช่วย save เวลาด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ vocab ทุกตัวนะคะ เราก็สามารถทำให้ได้เต็มใน part นี้ได้นะคะ เพียงแค่ว่าเรารู้ในส่วนที่มันเป็น main idea หลักเนาะว่าเรื่องเนี่ยมันถามมันพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ บทความหรือว่าอีเมลเนี่ยมัน main idea อะไรนะคะ แล้วก็ตรงช่องว่างเนี่ยเขาถามอะไรนะคะ เราเก็บแค่ประเด็นสำคัญก็พอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำเนาะก็สามารถทำให้เต็มใน part นี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูที่ข้อ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบสอง นะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงอีเมลนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวติมจะแตกศัพท์สำคัญใน passage นี้ให้ก่อนนะคะ จะได้เป็นการเพิ่มคลังคำศัพท์ของเพื่อนๆด้วยเนาะ เรามาดูกันที่ question thirty-nine to forty-two เลยนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะโหลดเอกสารมาทำก่อนนะคะ แล้วก็มาค่อยเปิดวิดีโอนะคะ ดูเฉลยตามไปค่ะสำหรับบทความนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอีเมลนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไป ลงแต่ละข้อกันนะคะ เดี๋ยวติมจะแตกศัพท์สำคัญของ passage นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้มีคลังคำศัพท์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูที่คำว่า food critics ค่ะ อันนี้ก็หมายถึงนักวิจารณ์อาหารนะคะ ก็เวลาเราจดคำศัพท์นะคะ อย่าลืมใส่ไปด้วยว่า part of speech นะคะ หรือว่าประเภทของคำมันเป็นคำนาม เป็น verb หรือว่าเป็น adjective นะคะ อย่าจดแต่ความหมายอย่างเดียวเนาะ คำต่อมาคำว่า dine นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าทานอาหาร คำว่า flawlessly นะคะ ตัวนี้เป็น adverb นะคะ ก็คืออย่างไร้ที่ติสมบูรณ์แบบเนาะ หรือว่า perfectly คำว่า place นะคะ ในที่นี้เป็น verb แปลว่าจัดวางนะคะ ก็คือเขามีการ photographs will be placed at our welcome station เขาก็จะมีการวางรูปของนักวิจารณ์อาหารเนี่ยไว้ตรง welcome station เนาะ แล้วก็คำว่า host นะคะ ก็คือเจ้าภาพนะคะ หรือว่าพนักงานต้อนรับก็ได้นะคะ ซึ่งในบริบทนี้เนี่ย host จะหมายถึงพนักงานต้อนรับนะคะ แล้วก็ identify นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าระบุ คำว่า wait staff ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าพนักงานเสิร์ฟ แล้วก็คำว่า alert ตัวนี้เป็น verb ก็คือแจ้งเตือน ถัดมาค่ะคำว่า strive ตัวนี้เป็น verb นะคะ ก็แปลว่า attempt หรือว่าพยายามอย่างมาก คำว่า prompt นะคะ ตัวนี้เป็น adjective แปลว่ารวดเร็วแบบทันทีทันใด แล้วก็ recommend นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือแนะนำเสนอแนะ แล้วก็ specials นะคะ ในที่นี้เป็นคำนามก็คือเมนูพิเศษนะคะ ซึ่งในร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมี daily specials เนาะ เมนูอาหารพิเศษประจำวันนะคะ คราวนี้พอเราได้คีย์คำศัพท์ไปแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มดูที่แต่ละข้อกันเลยเนาะ เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นอีเมลเนาะ เราก็สแกนหาประเด็นสำคัญนะคะ ว่ามันเป็นอีเมลเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการพูดถึง important guest เนาะอ่าจะมีแขกคนสำคัญเนี่ยมาใช่ไหมคะ เรามาดูที่ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า food critics from two dot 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 newspapers, the Toronto Days and Toronto Risings, are expected to dine here this week. Let's make a special effort to do our work flawlessly. ก็จะเห็นว่ามีนักวิจารณ์อาหารเนาะจากสองหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมาทานอาหารที่นี่นะคะ อาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาพยายามช่วยกันทำให้เขามีมื้อที่แบบสุดพิเศษกันนะคะ แบบไร้ที่ติแบบสมบูรณ์แบบเนาะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ประธานของเราก็คือคำว่า food critics เนาะ อ่าแล้วก็ from to dot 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 newspaper ตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายใช่ไหมคะว่า food critics เนี่ยคือใครนะคะ แล้วก็ the Toronto Days and Toronto Rising เนี่ยก็ขยายทีว่า newspaper สำนักไหนนะคะ เพราะฉะนั้น main idea หลักของเราเนี่ยก็คือคำว่า food critics เนาะ อ่า subject หลักของเราเนี่ยก็คือ food critics เนาะ แล้วก็ verb หลักของเราก็คือคำว่า are expected นั่นเองนะคะ คราวนี้ตรงที่เขาถามเนี่ยก็เขาถามว่ามันเป็นส่วนที่มาขยาย food critics เนาะว่าเป็นใครใช่ไหมคะ เขาเป็นคนที่มาจากสองหนังสือพิมพ์เนาะสองสำนักพิมพ์ของหนังสือพิมพ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อ สามสิบเก้าเนี่ยนะคะ เราจะต้องการคำที่มาขยายคำนามเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ adjective มาขยายคำนามคำว่า newspaper นั่นเองว่าเป็น newspaper อะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาดูไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นคำว่า local หมดเลยเนาะ แต่ว่าเป็น part of speech ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยขยาย newspaper คำนามนะคะ ต้องใช้ adjective เราไปดูกันเลยว่าควรใช้อะไรดี ข้อนี้นะคะก็จะเห็นว่า part of speech มันไม่เหมือนกันเนาะ มาดูกันที่ข้อแรกค่ะ local นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าในท้องถิ่น ข้อที่สอง locals ตัวนี้นะคะก็เติม s เข้าไปเนาะ ก็มาจากคำนาม local ได้นะคะ ก็จะแปลว่าคนในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นอาจจะบอกว่า the locals are friendly คนในท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมิตรเนาะ อ่ะแบบบางเมืองที่เราไปเที่ยวใช่ไหม ก็คือแบบคนเขาค่อนข้างเป็นมิตรมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ locals ก็จะเป็นคำนามนะคะ ข้อต่อมาค่ะ locally ตัวนี้ก็เป็น adverb เนาะ ly ส่วนใหญ่ก็จะเป็น adverb นะคะ ก็คือในท้องถิ่นเหมือนกัน แล้วก็ more locally นะคะ ตัวนี้ก็ locally ก็เป็น adverb เนาะ แล้วก็ more ก็เป็นขั้นกว่านะคะ ที่มาขยาย adverb locally อีกทีนึง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นคำว่า local newspaper นั่นเองค่ะ adjective ขยายคำนามนะคะ ถัดมาค่ะ เขาบอกต่อว่า photographs of the critics will be placed at our welcome station. Using these dot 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 hosts will be responsible for identifying the critics and telling the wait staff who should alert the kitchen. ก็จะเห็นว่าในประโยคนี้นะคะ ก็ส่วนหลักของเรานะคะ ก็คือ photograph นั่นเองเนาะ ส่วน of the critics ตัวนี้ก็เป็นส่วนขยายใช่ไหมว่ารูปภาพอะไรนะคะ ก็รูปภาพของคนที่เป็นนักวิจารณ์อาหารเนี่ย ก็จะเอามาวางไว้ที่แผนกต้อนรับเนาะ using these dot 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 นะคะ ในที่นี้เนี่ยหลัง these ก็จะต้องตามมาด้วยคำนามพหูพจน์เนาะ พนักงานต้อนรับเนี่ยก็จะต้องเป็นคนคอยดูแล้วก็คอยระบุนะคะว่า ใครเป็นนักวิจารณ์อาหารเนี่ยมาถึงหรือยังใช่ไหมคะแล้วก็รีบบอกกับพนักงานเสิร์ฟเนาะพนักงานเสิร์ฟก็จะได้รีบไปบอกกับห้องครัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเขากำลังพูดถึง รูปภาพใช่ไหมคะของ นักวิจารณ์อาหารเนี่ยจะแปะไว้ที่แผนกต้อนรับเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้รูปพวกนี้ใช่ไหมคะสำหรับพนักงานต้อนรับเนี่ยก็จะใช้รูปพวกนี้เนาะในการที่จะระบุว่า นักวิจารณ์เขามาทานหรือยังถ้าเกิดว่าเห็นปุ๊บตรงกับภาพเนี่ยก็รีบแจ้งไปที่พนักงานเสิร์ฟเลย เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยเราต้องใช้อะไรเนาะเรามาดูใน choice ข้อ สี่สิบ กัน ข้อแรกค่ะคำว่า reviews นะคะตัวนี้ก็เป็นคำนามก็คือบทวิจารณ์หรือว่าแปลว่าการตรวจสอบข้อที่สองค่ะ issues ตัวนี้ก็จะแปลว่าประเด็นปัญหาหรือว่าฉบับนะคะอย่างเช่นฉบับของหนังสือพิมพ์หรือว่าแมกกาซีน คำว่า menus นะคะตัวนี้ก็คือเมนูเนาะแล้วก็ images ก็คือรูปภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการเอารูปของนักวิจารณ์เนี่ยแปะไว้ที่บริเวณแผนกต้อนรับของห้องอาหารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการมีรูปถ่ายของนักวิจารณ์อาหารเนี่ยวางไว้ที่แผนกต้อนรับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้รูปพวกนี้แหละในการที่จะระบุว่านักวิจารณ์เข้ามาหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็น images นั่นเองนะคะ using these images นั่นเองนะคะถัดมาค่ะเขาบอกต่อว่า servers must strive to be prompt. They should also recommend our daily special dot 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 อ่าเพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะพูดถึงประเด็นไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็ต้องรวดเร็วทันทีทันใดใช่ไหมคะก็คือพอเขามาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับให้เราแบบรีบเข้าไปต้อนรับเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ควรจะแนะนำนะคะเมนู daily specials ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขากำลังพูดถึงประเด็น daily specials เนาะ อ่ะข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับทิ้งท้ายไว้ที่ประเด็นนี้เนาะเรามาดูในช้อยกันว่าควรเติมประโยคอะไรลงไปดีนะคะ ข้อ A ค่ะ These are the most creative dishes we offer ก็จะเห็นว่าพวกนี้เนี่ยเป็นอาหารจานพิเศษที่เราแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ We have already placed an advertisement นะคะ place an advertisement ก็คือเราได้ลงโฆษณาเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สามค่ะ Work schedules are posted by the rear entrance อ่ะตารางทำงานเนี่ยก็มีการติดประกาศไว้ที่ทางเข้าด้านหลังเนาะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่พนักงานจะต้องบอกกับ Food Critics เนาะ แต่ว่าพนักงานน่าจะบอกพนักงานกันเองใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ไม่น่าเกี่ยวนะคะ แล้วก็ one of them was unhappy with the timing อ่ะหนึ่งในแขกเนี่ยหรือพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคกับเรื่องของตารางเวลาจังหวะเวลาช่วงเวลาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยข้อที่มันเกี่ยวกับบริบทด้านหน้านะคะก็คือเรื่องของ daily specials เนาะเราก็ควรจะตอบเป็นข้อ A นั่นเองนะคะ These are the most creative dishes we offer ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ passage มากที่สุดค่ะ จากนั้นเขาก็บอกต่อว่า I am confident that everyone dot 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 these critics with our great food and service ฉันมั่นใจนะว่าทุกคนเนี่ยจะจุดๆเนาะ critics เหล่านี้นะคะ ด้วยการบริการแล้วก็อาหารที่เลิศของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังไม่เกิดเนาะก็คือเขาให้เตรียมพร้อมสำหรับการที่นักวิจารณ์เนี่ยจะมาทานอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบสอง เนี่ยเราก็ควรจะใช้ tense ที่มันบ่งบอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ เรามาดูกันเลยว่าควรใช้อะไรดี ก็จะเห็นว่ามีคำว่า impress หมดเลยนะคะ ซึ่ง impress เนี่ยก็เป็น verb แปลว่าทำให้ประทับใจนะคะ มีทั้ง impressed will impress is impressing แล้วก็ has impressed นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตเนาะว่าเราจะต้องสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยประทับใจได้แน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพูดถึงอนาคตก็ต้องใช้เป็น will impress นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันที่ passage ที่ สอง ค่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นการ refer to the following article นะคะ หรือว่าบทความเนาะ เรามาดูศัพท์สำคัญนะคะของบทความนี้กัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Shell will simplifies local tourism นะคะ ก็คือทำให้การท่องเที่ยวในท้องถิ่นเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะสำหรับเมืองนี้ คำว่า simplify นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb ก็คือทำให้ง่ายขึ้นเนาะ คำว่า boast นะคะ ตัวนี้ก็คือโอ้อวดหรือว่าภูมิใจ คำว่า charming นะคะ เป็น adjective ก็คือมีเสน่ห์ น่าหลงใหล คำว่า architecture นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามก็คือสถาปัตยกรรม คำว่า breathtaking ตัวนี้ก็เป็น adjective นะคะ ก็คือน่าทึ่ง คำว่า countryside อันนี้ก็เป็นคำนามก็คือชนบท คำว่า appreciate นะคะ เป็น verb ก็คือเราชื่นชมหรือว่าเห็นคุณค่า แล้วก็ resident นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามก็คือผู้อยู่อาศัย Introduction นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการแนะนำ การเปิดตัว แล้วก็ existing tourism related นะคะ ก็คือเป็น adjective ที่มาขยายคำว่า business นั่นเองเนาะ ก็คือซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ booming นะคะ เป็น adjective แปลว่ามันแบบเจริญรุ่งเรืองเนาะ หรือว่า successful คำว่า Commerce Bureau นะคะ อันนี้ก็คือสำนักงานการค้าเนาะ ก็คือจะดูแลเกี่ยวกับการค้าแล้วก็ธุรกิจนะคะ คำว่า debut นะคะ เป็น verb แปลว่าเปิดตัว แล้วก็ swipe ตัวนี้เป็น verb นะคะ ก็คือลากหรือว่าปัดเนาะ อย่างเช่น swipe your credit card ก็คือลากบัตรเครดิตปัดบัตรเครดิตผ่านเครื่องอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็คำว่า please ทำให้พึงพอใจค่ะ benefit เป็น verb นะคะ ในที่นี้จะแปลว่าได้ประโยชน์ แล้วก็ encourage นะคะ ก็คือ support เนาะ กระตุ้นสนับสนุน แล้วก็ retail traffic นะคะ ก็คือปริมาณการเยี่ยมชมร้านค้าปลีก แล้วก็ profit ค่ะ ตัวนี้เป็นคำนามก็คือกำไร คราวนี้เรามาดูในโจทย์กันเลยนะคะ จะเห็นว่าเมือง Cherville เนี่ย simplifies local tourism นะคะ ก็คือทำให้การท่องเที่ยวในท้องถิ่นเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น tenth May, the city of Cherville boasts charming architecture and a breathtaking countryside that has long been appreciated by residents. Thanks to the recent introduction of a train service, tourists are now able to dot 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 the city as well. อ่าก็จะเห็นว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นชนบทที่ค่อนข้างที่จะวิวมันดีมากเลยนะคะ ซึ่งวิวพวกนี้ก็ปกติก็ได้ชื่นชมได้เห็นเฉพาะคนที่อยู่อาศัยในเมืองนี้เนาะอ่าแต่เป็นเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเขามีการเปิดตัว train service ใช่ไหมคะ มีรถไฟเข้ามานะคะ thanks to ก็คือเหมือน because of เนาะเพราะว่านะคะตามด้วยคำนาม เพราะว่ามีการเปิดตัวรถไฟการการเดินทางด้วยรถไฟเนาะก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ก็สามารถมาเที่ยวเมืองนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยมันน่าจะใช้คำว่าอะไรดีนะคะ เรามาดูที่ choice กันเลยนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็เป็น verb หมดเลยเนาะ ก็เป็นการ test meaning เนาะว่าข้อไหนจะเหมาะที่สุดนะคะอ่าจะเห็นว่าจากบริบทที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเมืองนี้มันสวยมากใช่ไหมคะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ชื่นชมกันแต่เฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนี้เนาะ คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามีการเพิ่ม train service เข้ามาใช่ไหมคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวเมืองนี้ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ สี่สิบสาม นะคะ จะใช้คำว่าอะไรดีเราไปดูกันเลย ข้อ หนึ่ง ค่ะ revisit นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb ก็คือไปเยี่ยมอีกครั้งเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า I would love to revisit Paris someday อยากกลับไปเที่ยวปารีสอีกครั้งหนึ่ง คำว่า enjoy นะคะ ตัวนี้ก็คือสนุกสนานเพลิดเพลินเนาะ คำว่า depart นะคะ ก็คือออกจาก อย่างเช่น the plane departs at six a m เที่ยวบินนี้เนี่ยจะออกจากสนามบินตอน หกโมงเช้า คำว่า bypass นะคะ ตัวนี้ก็คือเลี่ยงนะคะ เส้นทางหลักเนาะ อย่างเช่น we took the road that bypasses the town เราก็เลือกใช้ถนนที่มันเลี่ยงตัวเมืองนะคะ ก็จะทำให้แบบไม่ต้องไปรถติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็นคำว่า enjoy นั่นเองนะคะ ปกติเมืองนี้เนี่ยเฉพาะ resident ที่แบบเห็นความสวยงามใช่ไหมคะ เพราะเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะอ่าแต่เป็นเพราะว่ามี train service เข้ามา ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวเมืองนี้ได้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็น enjoy นั่นเอง ต่อมานะคะเขาบอกต่อว่า As a result of Cherville's rise in popularity, existing tourism-related businesses are booming. Dot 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 แล้วเขาก็ถามว่าข้อ สี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องมาจากความเป็นที่นิยมของเมืองเชอร์วิลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่มันมีอยู่แล้วในท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ blank ไว้ให้เรามาเติมอ่าเพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบสี่ เนี่ยมันก็น่าจะเป็นการพูดถึงเศรษฐกิจที่ booming ในเมืองเชอร์วิลนะคะ เรามาดูกันเลยว่าบริบทไหนจะเกี่ยวข้องมากที่สุด ข้อ หนึ่ง ค่ะ Furthermore, the architect will be building a tower. นอกจากนี้เนี่ยสถาปนิกก็จะสร้างหอคอยตึกสูงขึ้นมาด้วย ข้อที่ สอง ค่ะ The mayor will be giving a welcome speech. นายกเทศมนตรีก็จะมากล่าวต้อนรับเนาะ ข้อที่ สาม นะคะ The train allows locals to travel more easily. รถไฟเนี่ยก็ทำให้คนในท้องถิ่นเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกขึ้น แล้วก็ in fact, restaurants and hotels keep opening. อันที่จริงแล้วเนี่ยทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมเนี่ยมันแบบเปิดทยอยเปิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงธุรกิจที่ในเมืองเชลวิลที่มันกำลังบูมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็ควรจะเป็นข้อ D นั่นเองนะคะ ก็เป็นการพูดถึงธุรกิจเกี่ยวกับเมืองเชลวิลเนาะ ซึ่งมันกำลังบูมใช่ไหมคะ นอกจากนี้เนี่ยก็พวกโรงแรมหรือว่าร้านอาหารเนี่ยก็ทยอยเปิดมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปอ่านกันต่อนะคะ เขาบอกว่า To help tourists and businesses, the Cherville Commerce Bureau has debuted the City Card. When swiped, the card automatically applies dot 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 at local businesses and attractions. อ่าเพื่อเป็นการช่วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยคนประกอบการธุรกิจด้วยเนาะสำนักงานการค้าเมืองเชียร์วิลเนี่ยก็เลยมีการเปิดตัว City Card นะคะ ซึ่งเมื่อเราไปใช้บัตร City Card เมื่อไหร่เนี่ย การ์ดตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้จุดจุดจุดนะคะอ่าที่ร้านในท้องถิ่นเนาะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้เลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยนะคะประธานของเราก็คือคำว่า the card เนาะเป็น subject หลัก ของประโยคนี้เนาะคำว่า apply เป็น verb หลักใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ขาดกรรมนะคะว่า applies อะไรนะคะ ใช้อะไรนะคะ ส่วน at local business and attractions เนี่ยก็ทำหน้าที่ขยาย verb apply นะว่า apply ที่ไหนนะคะ apply ที่ร้านค้าในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ สี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นกรรมเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น apply อะไร การ์ดเนี้ยมันจะ apply อะไร เรามาดูกันนะคะ จาก choice ข้อ สี่สิบห้า นะคะ มีคำว่า discount นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามเนาะ แปลว่าส่วนลดหรือว่าการลดราคา ข้อที่ สอง ค่ะ discounted ตัวนี้ก็เป็น adjective นะคะ แปลว่าซึ่งลดราคาหรือว่าได้รับส่วนลด อย่างเช่น discounted prices นะคะ ก็คือราคาที่ได้รับการลดแล้ว ข้อ C นะคะก็ to discount นะคะ ซึ่งก็อยู่ในรูป to บวก verb infinitive เนาะคำว่า discount เนี่ยก็สามารถเป็น verb ได้นะคะ ก็แปลว่าลดราคา แล้วก็ discounting นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามนะคะ แต่ใช้ในความหมายที่ว่ากระบวนการหรือว่าการทำการลดราคา เพราะฉะนั้นเมื่อเราลากบัตรเครดิตเนี่ย มันก็การ์ดตัวนี้เนี่ย มันก็จะให้ส่วนลดอัตโนมัติเนาะกับร้านค้าในท้องถิ่นนะคะ ข้อนี้เราก็ควรจะตอบคำว่า apply discounts นั่นเองนะคะ เพราะว่าถูกทั้ง part of speech แล้วก็ถูกทั้งความหมายด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า The Bureau believes that the city card will please tourists who will benefit from lower price. Dot dot dot. The card should encourage retail traffic, leading to increased profits for businesses. ก็จะเห็นว่าสำนักงานการค้านะคะ เขาเชื่อว่าการ์ดตัวนี้เนี่ย City Card เนี่ยจะทำให้ tourist เนี่ยพึงพอใจเนาะ ซึ่งก็ tourist ก็จะได้ประโยชน์จากการที่ราคาสินค้ามันถูกลงนะคะ จุดจุดจุดการ์ดตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การขายในร้านเนี่ยมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยได้กำไรมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ tourist พึงพอใจแล้วเนี่ยในขณะเดียวกันมันก็ทำให้คนขายเนี่ยพึงพอใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราควรจะใช้คำเชื่อมอะไรดีนะคะ ก็ข้อนี้เป็นการวัด connector เนาะเรามาดูกันเลย ข้อแรกค่ะ instead ตัวนี้แปลว่าแทนที่เนาะคำว่า until then จนกว่าจะถึงตอนนั้นจนถึงเวลานั้นคำว่า at the same time ในขณะเดียวกัน แล้วก็ despite that นะคะ อันนี้ก็แม้ว่าอย่างนั้นเนาะ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่มันขัดแย้ง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยช่วยทั้ง tourist ในขณะเดียวกันก็ช่วยเจ้าของธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราควรจะตอบเป็นคำว่า at the same time นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ TOEIC Part หก ในวันนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกทำบ่อยๆนะคะ รับรองว่าเราจะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญเลยก็คือเราควรที่จะจับเวลาเนาะแล้วก็ลองทำไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำภายใต้เวลาที่ค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะฉะนั้นฝึกทำกับการจับเวลาเนี่ยจะช่วยได้มากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ และเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยออกมาอีกแน่นอน ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ แล้วแบบอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนออกมาอีกบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวติมจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย